ที่บริเวณโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา สำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราจัดงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้วครั้งที่ ห้าสิบ ภายใต้คอนเซปต์ ชิมช้อปใช้ปลอดโควิด No Limit No Alcohol No Foam ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึง สี่ เมษายน โดยมีนายไมตรี ไตรติรานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้เป็นประธานกล่าวเปิดงาน สำหรับการจัดงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้วครั้งที่ ห้าสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาด เปิดโอกาสให้ผู้ผลิตพบผู้บริโภคโดยตรง และยังเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนมะม่วง ในการจำหน่ายผลผลิต เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลผลิตมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทรา และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งภายในงานมีศูนย์รวมความสุดยอดของจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้แก่สุดยอดมะม่วงและผลไม้เด่นของจังหวัด ที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี อาหารปลอดภัยและ จี ไอ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ สุดยอดกิ่งพันธุ์คุณภาพมาตรฐานทั้งมะม่วงและผลไม้อื่นๆ สุดยอดขนมหวานและผลิตภัณฑ์แปรรูปของดีเมืองแปดริ้ว สุดยอดไข่ไก่คุณภาพและปลากัดนักสู้สายพันธุ์ดีที่ขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งการจัดงานนั้นจัดขึ้นรูปแบบภายใต้คอนเซปต์ ช็อป ชิมใช้ ปลอดภัยโควิด ที่ทางจังหวัดฉะเชิงเทรามีนโยบาย และแนวทางในการจัดงานที่เน้นความปลอดภัย และสำหรับรสชาติของมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น เพราะว่ามีพื้นที่ปลูกอยู่ในพื้นที่สามน้ำ คือน้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำกร่อย จึงทำให้รสชาติของมะม่วงอร่อยโดดเด่นต่างจากที่อื่น และทั้งนี้จังหวัดฉะเชิงเทรายังได้ร่วมกับธนาคารกรุงไทย ในการจัดทำจุดเช็คอินในยุคสมาร์ทซิตี้ เพื่อให้ผู้ร่วมงานได้ถ่ายภาพเซลฟี่ คู่จุดเช็คอินและรับของรางวัล ซึ่งทางร้านค้ายังได้อำนวยความสะดวกในการชำระเงินผ่านระบบออนไลน์ และโครงการช่วยเหลือของรัฐบาล รวมไปถึงยังได้ไหว้พระขอพรหลวงพ่อพุทธโสธร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกร ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นกระดูกสันหลังของประเทศต่อไป
งานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้ว ครั้งที่ ห้าสิบครับปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เราเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมถึงวันที่ สี่ เมษายน ณ บริเวณโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยที่ปีนี้นะครับ เรามีวัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อเป็นการให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนได้มาจำหน่ายผลผลิตมะม่วง แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ของดีเมืองแปดริ้วต่างๆนะครับ เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยที่ผู้ผลิตได้มาพบผู้บริโภคโดยตรงนะครับ โดยที่มีการคัดเลือก ผลผลิตมะม่วงที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภค ซึ่งกิจกรรมในงานนั้นประกอบด้วยหลายอย่างนะครับ เช่นในเรื่องของการประกวดผลผลิตมะม่วงนะครับ เก้าชนิด ประกวดขนุน มะพร้าวอ่อน ไข่เป็ด ไข่ไก่ แล้วก็ปลากัดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการประกวดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ แล้วก็กิจกรรมการจำหน่ายผลผลิตมะม่วงนะครับ มีการจำหน่ายพันไม้นะครับ ซึ่งเป็นพันไม้ที่มีความสวยงาม แล้วก็มีความหลากหลายมาจากทั้งภายในจังหวัด แล้วก็ต่างจังหวัด อีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของนิทรรศการ นอกจากจะท่านจะมาเลือกชม เลือกซื้อผลผลิตมะม่วงแล้วก็ยังมีนิทรรศการด้านวิชาการนะครับ ในเรื่องของการผลิตมะม่วงคุณภาพให้ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็มีนิทรรศการด้านนโยบายของกระทรวงเกษตรว่ามีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรดำเนินงานโครงการเกษตรแปลงใหญ่ ในเรื่องของโครงการสพก.ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะครับ แล้วก็มีโครงการเกษตรอัจฉริยะนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของนิทรรศการนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเลือกชม เลือกชิม เลือกแชร์ เลือกช็อป ผลผลิตการเกษตรในงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้วพร้อมทั้งเป็นการให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรของจังหวัดฉะเชิงเทราครับ